สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์วันที่ 22 เดือน 11 ปี 68 นะครับผมสำหรับดาวโจนส์นะครับ เมื่อวานนี้เข้าแต่ดาวโจนส์เดียวนะ ก็จะเป็นหุ้นดาวโจนส์ปกตินะ 3 ตัวบน 2 2 6 2 ตัวล่าง 5 1 นะ ผมให้ 2 กับ 3 นะ ฟัน 2 เจาะเข้า 2 6 เข้าเป็นตัวเน้นเข้าแบบตรงๆเลยนะ เป็นตัวเน้นตัวฟันนะเลข 3 ตัวนะก็ได้แค่เกือบเนาะ226 ไม่มีนะ แต่ว่ามาอยู่นะ 2 เนี่ย 26 มาอยู่ แต่ออกมา 226 ไม่มี ดาวโจนส์ VIP นะ 38091 ผมให้ 6 กับ 7 นะ 6 กับ 7 ไม่มีเลยนะ หลุดเลย ดาวโจนส์สตาร์ก็ 296 แล้วก็ 12 ผมให้ 5 กับ 3 นะ อันนี้ก็หลุดเลย ไม่เข้าเลยมาลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะก็จะมาเริ่มจากดาวโจนส์แรกกันเลย เป็นดาวโจนส์ธรรมดา หรือว่าดาวโจนส์ปกติออกเวลาตี 4หุ้นดาวโจนส์นะครับ วันนี้ก็จะเป็น 4 แล้วกันนะ 4 กับ 3 4 กับ 3 นะครับ ก็จะมี 4 9 4 7 4 9 4 7 4 6 3 9 3 7 แล้วก็ 36 นะครับ ตัวกันก็จะมี 48 นะ 38 41 กับ 42 ละกัน ผมคิดว่าน่าจะเป็น 4 นะผมคิดว่าน่าจะเป็น 4 นะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 49 47 46 แล้วก็ 39 นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ปกตินะ เลข 2 ตัวนะครับก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับผม 3 ตัวนะครับก็จะมี 497 496 498 8ไหมหรือว่า 1 ดี เอา 1 ดีกว่า 476 471 แล้วก็ 461 ก็จบไปแล้วสำหรับ หุ้นดาวโจนส์ปกตินะ 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวเนาะ ต่อไปก็จะเป็นดาวโจนส์ VIP นะ VIP กับ Star วันนี้ต้องเข้าแน่นอนวันเนี้ย ผมต้องเข้าให้ได้ 2 ดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์นะครับ VIP วันนี้ก็จะเป็น 8แล้วกันนะ 8 กับ 7 นะ 8 กับ 7 นะครับ 83 84 83 84 81 73 74 แล้วก็ 71 นะครับ ตัวกันก็จะมี 82 72 85 กับ 86 นะ เดี๋ยวก่อน 82 70 นะทุกคน เอา 0 นะ ชอบ 70 มากกว่านะ 82 70 72 ไม่เอา ตัวฟันนะครับเป็นเลข 8 ละกัน ตัวเน้นก็จะมี 83 84 81 แล้วก็ 74 83 84 81 แล้วก็ 74 นะครับ หุ้นดาวโจนส์ VIP นะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์สตาร์นะ ดาวโจนส์สตาร์นะทุกคนดาวโจนส์สตาร์นี่ผมยังไม่เข้าเลยนะ คือไม่เข้านี่ตัวเด่นก็ไม่มานะ เข้าแค่งวดเดียวงวดมาทำเป็นงวดแรกนะ นอกจากนั้นก็หลุดเลย มาทำเป็นงวดแรกเข้านะ แล้วก็หลุดมาเลย ไม่เข้าต่อเลย ดาวโจนส์สตาร์นะครับ วันนี้ก็จะเป็น 4 แล้วกันนะ 4 กับ 5 นะ 4 กับ 5 แล้วกันเนาะ ก็จะมี 49 40 41 59 50 แล้วก็ 51 นะครับ ตัวกัน 48 58 นะ 48 58 46 กับ 47 ผมคิดว่า 4 นะ ผมคิดว่า 4 นะ เอา 4 ละกัน ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 49 40 41 แล้วก็ 50 นะครับ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับ วันนี้ก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ